สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปเที่ยวงานสุขเต็ม10กันนะคะ จะเป็นงานสำหรับเปิดสะพาน พระราม10หรือว่าสะพานทศมราชันนะคะ อันนี้ก็เป็นสถานที่ที่ สำหรับจอดรถมอเตอร์ไซค์นะคะ จะเห็นว่าสถานที่จอดกว้างขวางมากเพื่อสำหรับรองรับสำหรับผู้ที่เข้าสนใจร่วมงานนะคะค่ะ แล้วก็ ระหว่างทางก็จะมีร้านขายของต่างๆริมทางนะคะ ก็จะมีผู้คนมาขายของ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นเด็กที่เห็นอยู่อันนี้ก็จะเป็น ปืนโฟมนะคะ แล้วก็จะมีรถบัสเอาไว้สำหรับรับส่งนะคะสำหรับจุดจอดรถก็ที่สะดวกง่ายๆเลยก็จะมีที่โลตัสพระราม3นะคะ ก็จะมีรถบัสไว้คอยบริการทุกท่านค่ะ หรือว่าสำหรับท่านที่สนใจในการเดินทางด้วยรถสาธารณะนะคะ ก็จะมีรถบัสคอยบริการนะคะ จะเป็นรถบัสสาย 35 นะคะ ที่มาถึงพระราม 3 นะคะ ก็ในบริเวณการเข้างานจะมีการจุดลงทะเบียนค่ะ ซึ่งจะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็จะมีการสแตมป์นะคะค่ะ แล้วก็สำหรับภายในงานนะคะ จะมีอาหารมีเครื่องดื่มรองรับนะคะ อยู่ภายในงานจะไม่สามารถนำอาหารจากภายนอกเข้าไปได้นะคะ สำหรับท่านใดที่ มีอาหารหรือว่าเครื่องดื่มติดมือมาด้วยก็อาจจะต้องเป็นฝากก่อนเข้าบริเวณงานนะคะ จะเห็นได้ว่าจากจุดนี้ค่ะจะเป็นจุดเริ่มเดินขึ้นสะพานนะคะ จะมีประชาชนนะคะ ให้ความสนใจมาเยี่ยมชมสะพานพระราม10เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ กลางคืนบอกได้เลยว่าอากาศดีวิวสวยนะคะ เดินชิลๆตากลมเย็นๆในช่วงบรรยากาศแบบนี้นะคะ อากาศดีมากๆค่ะ สำหรับท่านใดที่ให้ความสนใจที่จะมาลองเดินสะพานพระราม10นะคะ ในวันนี้ก็ยังทันนะคะ โดยระยะเวลาที่ เปิดให้เข้าชมค่ะ จะเป็นวันที่ 10 มกราคม ถึงวันที่ 19 มกราคม พศ 2568 นะคะ เปิดให้บริการในเวลา 16 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูบรรยากาศโดยรอบๆเนาะว่า ในช่วงกลางคืนบรรยากาศชิลๆลมเย็นๆ บริเวณสะพานก็จะมีการเปิดแสงสีเสียงตะการตานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสา สะพานซึ่งประดับด้วยพญานาคนะคะ ข้างบนสะพานก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณกลางสะพาน ใกล้ถึงกลางสะพานแล้วนะคะ ก็ยังเดินต่อได้เรื่อยๆนะคะ เหมาะสำหรับคนมาเดินออกกำลังกาย หรือว่าตากลมตากอากาศเย็นๆในช่วงนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ นี่จะเป็นภาพมุมสูงนะคะ บริเวณก่อนถึงทางเข้านะคะ จะเห็นได้ว่ามีประชาชนมานั่งล้อมวงนะคะ จุดนี้จะเป็นบริเวณจุดขายอาหารนะคะ เลยจุดขายอาหารไปก็จะมีโต๊ะไว้สำหรับบริการประชาชนที่มาร่วมงานนะคะ เป็นโต๊ะเก้าอี้สำหรับทานอาหารทานเครื่องดื่มนะคะ หรือว่าเดินเลยไปอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ ก็จะมีเป็นทางข้ามนะคะ ให้มาเดินนั่งชิลเดินชิลบริเวณรอบๆในส่วนนี้ได้ค่ะ และนอกจากนี้ยังมีในทุกๆคืนนะคะ ก็จะมีคอนเสิร์ตให้ทุกท่านรับชมด้วยนะคะ ว้าว จะเห็นได้ว่าเด็กๆ โอ้ มาเล่นลมกันใหญ่เลยนะคะ สำหรับท่านที่ปวดห้องน้ำนะคะ กทม.เราก็มีรถสำหรับรถบัสสำหรับห้องน้ำมาไว้บริการนะคะ หลายคันเลยทีเดียวค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศช่วงขาลงสะพานแล้วนะคะ ก็ขาขึ้นจะเดินแบบเหนื่อยนิดนึง แต่ว่าขาลงสะพานบอกได้เลยว่าชิลสบายค่ะ มองไปด้านล่างข้างๆก็จะมองเห็นเป็นทางด่วนนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศรถรอขึ้นทางด่วนเส้นพระราม 9นะคะ วิวกรุงเทพในช่วงกลางคืนบอกเลยว่าสวยมากจริงๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วิวค่ำคืนบนสะพานพระราม 10 หรือว่าสะพานทศมราชัน สำหรับท่านใดที่สนใจมาก็มาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
ที่รักฉันรอไม่น้องจะว่าสิ่งที่ฉันสั่ง